ครับ SanMinifarm ครับมาพบปลากันจังน้อยครับก่อนกลับบ้านครับมา ยิ้มปันใดมื้อนี้มาวัดเบิ่งอืออองปองแองแป้งอยู่ครับมื้อนี้ได้กินหญ้าดีครับเนาะ เอา SanMinifarm มาก่อนครับไป ทางเลยทางเลย ทางเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางทางทาง ทางเลย อดำเฮ้ย มาเร็ว ไปไป แน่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  อ๋อน้องวันครับ ไปขึ้นมาเร็ว ไงงองๆนะครับ ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปเร็ว ทางทางทาง เฮ้ย ไปแล้วครับ เอาไปครับ ในเวลาแล้วครับเฮ้ย ไปเร็ว ครับในเวลากลับกันแล้วเอ้ย SanMinifarm ไปก่อนหมู่ครับ พูดไปพูดแล้วครับเนาะ จะให้คลิปเบิ่งคลิปเต็มๆจักหน่อยแล้วมันไปไกลครับเนาะ อาจจะสักหน่อยครับเนาะก็ได้เบิ่งว่าเพิ่นอิ่มปานใดครับมื้อนี้ ครับเนาะ โอ้ครับ ใส่ได้สุดโตครับเนาะ ไปครับเนาะออกแมติกครับ เวลากลับบ้านกันแล้วครับมื้อนี้
ยางน้ำทางยางน้ำทาง
อบเอาครับมื้อนี้ ล่มสองมือฮ้อนอีกแล้ว นะ ครับตามไปน้องวันหายงัวไปใส่หมดครบแล้วบ่
มาใต้แม่ปล่อยแม่ถิ่นนั่นละ
ครับน้องวันก็นำมาอยู่ครับเนาะมาถ่ายหมูปกตินี่ออกก่อนหมูครับ แต่ว่าขึ้นทางใหญ่ได้นี่เพิ่นก่อนหมูครับ เดี๋ยวก็แซงครับ
ปลาละมันแรงแล้วแม่
เออมันหลายส่วนกันนำล่ะ อืม SanMinifarm หายสนเลยครับแถวยาวครับ โมแวดอกมั้งมันอาจจะแวนะครับเนาะมื้อนี้
แม่ดอกมันคำล่ะ
คำแล้วน่าจะกลับเลย เอามื้อนี้พบพอกันสั้นๆครับเนาะ กลับแล้วปลาหกครับเดี๋ยวไปลัดงัวไกลๆกันครับนะ ใส่ ด่างหน่อยเฮา นี่ครับ น่าจะเป็นลูกกระทบซี่ว่ายนะครับเนาะตัวนี้ มาจากพอคนอีกเทื่อนึงครับ ครับพอเบิ่งอยู่ครับนี่ อ่ะมื้อนี้พอเท่านี้สักก่อนครับสวัสดีครับ